ยังไงเมก็ชนะ หมอของขวัญอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่าย บอกตอนนี้โลกออนไลน์เมชนะใจโซเชียลไปแล้ว
ถ้าฉันจะโจมตีคุณอ่ะฉันโจมตีคุณไปนานแล้ว แต่เนี่ยฉันอยากจะจบ
ส่วนยาย่าและหมอทั้งสองต่อให้ชนะในกระบวนการแต่แพ้บนโซเชียลแล้วจะไปหาลูกค้ามาจากไหนละทีนี้
คิดว่าใครจะชนะเหรอ ยังไงเมย์ก็ชนะ ฉันพูดตรงๆ
ซึ่งที่ออกมาพูดใครจะหาว่าหมอของขวัญหิวแสงเผือกเรื่องชาวบ้านก็เอาเถอะแต่หมอแค่เสียดายความสามารถของหมอกลางและหมอต่อการเป็นคุณหมอหอสมุดมันมีมูลค่ามากกว่า500 ล้านด้วยซ้ำไป
พี่เสียดาย มันไม่ได้มีใครหรอกนะ ที่จะมีพรสวรรค์แบบที่น้องมี และพี่เสียดายมันมากๆ
ส่วนสิ่งที่ยาย่าพูดในรายการเมื่อวานที่ผ่านมาทำเอาหมอของขวัญกุมขมับบอกแกะยากกว่าไก่เถื่อนของโมเน่อีกเธอเอ้ย
ไทม์ไลน์แม่งมั่วสุดๆ ถ้ามันเป็นอย่างที่น้องพูดจริง น้องทั้งค้าแข่ง น้องทั้งยักยอก
ด้านชาวเน็ตเห็นด้วยงงมากคนถือหุ้นทำไมต้องมาทำงานแบบนี้บริษัทมหาชนทั่วโลกที่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยเพียบไม่ต้องสร้างตึก100 ชั้นไว้รองรับพนักงานเลยเหรอบางก็เม้นบอกว่าฟังโหนมาหลายชั่วโมงงงในงงแต่พอหมอเคสเรียงไทม์ไลน์ให้ใหม่โอเค get แล้วขออยู่ข้างแม่โมเน่เหมือนเดิมและอีกประเด็นที่ปล่อยผ่านไม่ได้คือหมอต่อเขาอ้างว่าติดเคสคนไข้ไม่สามารถมาออกรายการได้เดี๋ยวก่อนนะนี่เป็นหมอความงามไม่ใช่หมอสมองที่ต้องด่วนจีเลื่อนไม่ได้ขนาดนั้นนะส่วนหมอกลางก็เป็นอีกคนที่สามารถอธิบายเรื่องยากๆบนโลกนี้ได้หมดแต่กลับกลายเป็นไม่ปรากฏตัวออกสื่อแบบหายไปเลยฟังแล้วโซเชียลก็ถึงกับลั่นถ้าอ้างเตรียมตัวอยู่นี้จบเลยนะเพราะเรื่องจริงไม่ต้องเตรียมตัวจะพูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
และฉันก็ไม่เข้าใจว่าคนอย่างหมอกลางที่อธิบายทุกเรื่องยันโลกมนุษย์โลกวิญญาณทำได้หมดเลยอะทำไมอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้
และที่หมอเคสเธอออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะเห็นน้องๆเป็นคู่แข่งแต่เธออยากจะเตือนสติเพราะตัวเธอเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าข้างคนผิดได้
พี่ไม่ได้ออกมาพูด เพราะพี่เห็นน้องเป็นคู่แข่งแต่อย่างใด น้องรู้ดีอยู่แก่ใจว่าพี่หวังดีและเตือนน้องมาเสมอ asset ที่น้องมีมันมีมูลค่าเป็นพันล้าน น้องอย่าแลก พี่พูดเสมอ
งานนี้โลกออนไลน์พากันมอบ MVP ให้หมอเคสไปครองพูดได้ดีสุดๆบางคนก็บอกอย่างยาย่าต้องเจอน้องสาวออมสุชารับรองไปไม่เป็นแน่นอนขณะเดียวกันหลังจบรายการโหนยาย่าและหมอต่อก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงการมาแบบหน้าสดโนบาชออนเหมือนบนโซเชียลสีหน้าเคร่งเครียดกันเลยทีเดียว
อันเนี้ยขอไม่ยืนยันครับแล้วก็ถ้ามันจะเป็นแชทจริงไม่จริงก็ขอให้พิสูจน์กันในศาลครับ
ตรงข้ามกับเมย์ที่พูดแบบฉาฉานถามกี่ครั้งก็ตอบเหมือนเดิมยืนยันว่าที่ออกมาพูดไม่ใช่เพราะอยากจะแกล้งใครแต่ต้องการความเป็นธรรมให้ตัวเอง
สิ่งเดียวที่เมย์มีวันนี้เมย์ไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะไม่ใช่ว่าเมย์มี FC ลูก FC ไก่เถื่อนอะไรมันไม่ใช่ คือฉันนี่คือสิ่งที่จะเรียกร้องความยุติธรรมได้อะมันคือสิ่งเดียวที่ฉันมีเว้ย
ว่าแล้วป้าชาวเน็ตก็อดนึกถึงโมเน่ไม่ได้จริงๆที่บอกแม่ดุนะตอนนี้เชื่อเน่แล้วจ้าแม่เน่เก่งและแกร่งมากๆมีแต่คนชื่นชมทั้งใน part การทำงานและใน part การเลี้ยงลูกไม่แปลกใจเลยที่วันนี้เมเธอจะประสบความสำเร็จลบคำสบประมาทต่างๆออกไปได้นั่นเองค่ะ